สวัสดีจ้ามื้อนี้ตุ๊กตาอุดรชาแนลจะมาเฮ็ดสาคูฟักทองเด้อจ้าเด้อเฮ็ดของหวานเนาะพี่น้อง อยากกินของหวานนี่นะวิธีการต้มสาคูนะจ้าเฮาก็สิเฮ็ดให้น้ำมันเดือดๆก่อนจ้าแล้วก็เฮาก็เอาสาคูลงไปเลยเนาะจ้า ต้มแบบ ไฟปานกลางเด้อจ้าก่อนสิต้มเฮาแช่ไอ้สาคูใส่น้ำไว้จักไอ้ ประมาณ5-6 นาทีก่อนเด้อจ้า ประมาณ5 นาทีก็ได้พี่น้องเฮาแช่สาคู เพราะว่าเวลามาต้มมันจั่งค่อยสิสุกเร็วมันจั่งค่อยบ่เป็น ตาเขียดเนาะจ้าเป็นแบบขาวๆอะเนาะจ้า เฮาก็ต้มแล้วเฮาก็คนไปจ้ะ ลงเฮาก็คนเพื่อบ่ให้มันติดหม้อเนาะพี่น้องเนาะ สาคูนี่เฮ็ดง่ายที่สุดเลยเนาะจ้ะเฮาสิคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิสุกเนาะจ้ะ สาคูเฮาก็เริ่มที่สิสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ปิดไฟได้เลยเนาะจ้ะปิดไฟแล้วเฮาก็จะไป อันนี้นะจ้ะ จ้ะ หลังจากที่เฮาต้มไอ้นี่สุกแล้วเนาะจ้ะเฮาก็มาเทใส่ กะละมังเลยเนาะจ้ะ เทใส่กะละมังที่เฮามีน้ำเย็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ เทใส่เลยเดี๋ยวเฮาค่อยกรองออกเนาะจ้ะ เราก็จะล้างน้ำ ร่อนยางมันออกนะจ๊ะ ร่อนยางมันออกแล้วเราก็กรองนะจ๊ะ เราก็จะกรอง น้ำมันออกนิดนึงก่อนนะจ๊ะ กวดทั้งไตมันเพราะว่าไอ้ สาคูมันไปปิดหูตะแกรงนะจ๊ะ มันก็จะ กวนจักหน่อย ล้างน้ำยางให้มันออก ใส่น้ำใส่เลยก็ได้พี่น้อง นี่ ลำดับต่อไปเราก็สิมาต้ม ฟักทองนะจ๊ะเชื่อมฟักทองนะจ๊ะ เอาเป็นชิ้นเล็กๆไว้ถ้าใส่กับสาคูเราก็สิต้มไป ก่อนจนกว่าไอ้ฟักทองมันสิสุกดีเนาะจ้ะถ้าฟักทองสุกดีแล้วก็เราจะค่อยเอาน้ำตาลใส่เนาะจ้ะ น้ำกะทิเราก็สิแยกต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ ของทุกอย่างเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะอันนี้ไอ้ ฟักทองนี่เราบ่ใส่เราบ่เอาหลายเนาะจ้ะเราบ่ใส่แล้วเราใส่พอแบบว่าให้มันปะปายเล็กน้อยเนาะจ้ะแล้วก็สิเป็นน้ำเชื่อมก็อยู่ในน้ำฟักทองนี่แหละจ้ะ แล้วเราก็จะมาตักใส่เลยนะจ๊ะ ทำกินง่ายๆสไตล์ตุ๊กตาอุดรชาแนลเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้ะ ตักเลยค่ะตักสักครู่ก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เราก็จะตักใส่ประมาณนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้ละจ้า สาคูฟักทองง่ายๆนะจ๊ะ แล้วก็ไอ้น้ำกะทินี่หัวกะทินี่เฮามักมันหลายมันหน่อยเฮาก็จัดใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อจ้าเด้อ โอเคจ้า แล้วก็ได้ ของหวานง่ายๆทำกินแบบเร่งด่วนได้เลยนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาจ้ามากินด้วยกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีจ้า